โดราเอมอนตอนยาไม่เกลียด
พวกแกฟังไว้นะถ้าขืนทำพลาดฉันไม่เอาไว้แน่เลย
โอ้
เออ
ยไม่ได้เรื่องนั้น
โอ้ชึบ โอ้ย
อย่าบ่นชักช้าแซ่เอาละต่อไป
วันนี้ใจแอนอารมณ์บูดสนิทเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค อ๋ออ๋อเออ เออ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 
นี่อ่ะ
โดนไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
เป็นเรื่องเลย
โอ้ย
ใจแอนโดน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โดนอัดยับแน่
เฮ้ย
ขอโทษทีนะขอโทษด้วยจริงๆนะไม่โกรธนะนะนะ
นี่นายมันเล่นแบบนี้ฉันก็ต้องยอมมันดิตกลงฉันยกโทษให้ก็ได้นะแหมแบ๊วเชียร์
ๆ
โอ้ย
น่าเชื่อนะเนี่ย
เชื่อ
ไม่อยากโกรธแล้ว
ไปได้ยังไง
จริง
แปลกประหลาด
ใช่
ไปได้ยังไงไม่รู้
อัศจรรย์
อืมทำนี้ได้ยังไง
ใจแอนปกติแล้วโมโหง่ายจะตายไป
อืมโกหกหรือเปล่านะ
ดีละลองดูบ้างดีกว่า
ฮะ
เอ๊ะ
อืม
เอ้ยดันสะดุดซะได้อ่ะ
ฮะ
ขอโทษนะใจแอ
วอนนักหลังแกนี่
น มีเรื่องไม่ยุติธรรมอย่างนี้ด้วยเหรอเอ้ยอภัยให้ไม่ได้แล้ว
ก็นายน่ะอยากทำบ้าๆเองอะเรื่องแบบนั้นมันก็แล้วแต่คนนะนะ
แล้วแต่คนเหรอ
บางคนก็ทำให้เราเกลียดไม่ลงอะสิถึงจะโดนทำอะไรรุนแรงแต่พอเห็นหน้าปุ๊บมันก็หายโกรธปั๊บเลยละ
อืม
แบบตรงข้ามมันก็มีเหมือนกันนะเรียกว่าชวนหมั่นไส้ก็ได้มั้งโอ้ย ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยแต่พอเห็นหน้าแล้วมันหงุดหงิดเฉยเลยคนแล้วนะมันก็มีหลายแบบนะบางคนก็ชวนให้รักบางคนก็ชวนให้เกลียดเลย
ฉันอยากเป็นคนที่ชวนให้รักอ่ะนี่นายช่วยหน่อยสิโดราเอมอนนายมีของวิเศษอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
จะ จะ เอ้ยฮะ เอ้ย เอ้ยช่วยไม่ได้นะยาไม่เกลียด กินครั้งละเม็ดนะแล้วนายก็จะกลายเป็นคนที่มีแต่คนรักนาย
โอ้
แต่ว่าอย่ามากินต่อหน้าฉันเชียวเล่าที่ฉันต้องดุว่านายนะนะก็เพื่อตัวนายเองกินไปแล้วเหรอกินไปยัง
อืมอืม
อ่าเดี๋ยวสุดท้ายนายก็ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกฉันเลย
อืม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
โอ้ แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยโกรธไม่ลงอะด
แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ิ โกรธไม่ลงแท้
แล้วอันนี้อ่ะ
ไอ้ไอ้ ยังไงก็โกรธไม่ลง
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยแฮะ ต่อไปนี้จะไม่มีใครโกรธฉันอีกแล้วจะได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆสักที
โนบิตะ
นี่ดึก เสียงแบบนั้นแปลว่าใกล้จะระเบิดเต็มทีแล้ว แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วนี่นะ อ๋อ มีอะไรครับแม่
ยังจะมาถามอีกว่าอะไร เอ๊ะ เออช่างเถอะ รู้สึกว่าความโกรธมันจะหายไปหมดแล้วล่ะ
อืมแบบนั้นก็ดีแล้วล่ะครับ เพราะเวลาโกรธอะแม่เหมือนปีศาจยายแก่เลย
ปีศาจยายแก่เหรอฮะ เห็นหน้าแล้วโกรธไม่ลงจริงๆ
ใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ เฮ้ย
เงียบ
หืม เออ
ดีโนบิตะ
แย่แล้วทำอะไรของเธอ
ฉันก็ไม่รู้ด้วยนะ
ยบ
เฮ้ยโนบิตะแกทำอะไรของแกเนี่ยว้า อ่าอ่า เอ้ยช่างเถอะนะเห็นหน้าแกแล้วมันโกรธไม่ลงเลยอ่ะฮ่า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 
เฮ้
เป็นไปได้ไงอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ อัดฉันหน่อยนะ อัดหน่อยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
อัดหน่อยนะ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 
ไม่ลงแหมจะติดก็โกรธไม่ลง
นี่แน่นี่แน่นี่นี่นี่
ยอมแล้วยอมแล้วขอร้องพอนะ
โอ้ยไม่อยากเชื่อเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ดี
ฉันก็งงไปหมดแล้ว
ดีละงั้นฉันลองทดสอบดูบ้าง ใจแอน
อย่างนี้ก็ไม่โกรธ
อันนี้แหละ
บังอาจนักนะแก
เอ้ย ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
ไม่มีใครโกรธฉันอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ฉันจะเป็นคนแบบนั้น
จริงเหรอเนี่ย
น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
เทียบกับทางฉันแล้วนะไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนหรือที่บ้านก็โดนโมโหตลอดเวลาเลยวันนี้ก็กลัวจะไม่กล้ากลับบ้านเลยด้วยอ่ะ คือฉันเอาลูกอ๊อดที่จับได้ไปใส่ไว้ในกาน้ำแล้วแม่ได้เอามาลินใส่น้ำกินนะเต็มเต็ม
อ๋อ
เอ้ย
แบบนี้
ทำไงดีอ่ะ
เออฉันจะรับผิดชอบแทนนายก็แล้วกันนะ
เฮ้ยจริงๆเหรอจะช่วยรับผิดแทนฉันจริงๆเหรอโนบิตะ
เออใช่
ทางฉันเองก็
บอกไปเลยนะว่าฉันทำเอง
ว่าจริงเหรอเฮ้ยช่วยฉันบ้างสิฉันใส่น้ำตาลกับเกลือสลับขวดน่ะ
อืมเหรอ
ฉันก็เหมือนกันจ้าฉันแอบเอาลิปสติกของแม่มาใช้อ่ะ
อืม ฉันจะช่วยแบกรับความผิดของทุกๆคนเอาไว้เองนะ
ท่านโนบิตะ
ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะนะขอรับ
อืม แบบนี้ก็ต้องเอายาไม่เกลียดมากินเพิ่มแล้วโดราเอมอน อ้าว เฮ้ย ยังนอนอยู่อีกเลยเนี่ย ฉันต้องรีบแล้วด้วยขอหยิบเองแล้วกันนะ อ่าเจอแล้วเอ๊ะ แล้วมันใช่อันนี้เหรอเนี่ย เอ้ยแต่ช่างเหอะกินทั้งแผงเลยก็แล้วกันอ๋อ
อ้าวจะไปข้างนอกอีกแล้วเหรอโนบิตะ
อ่ะอ๋อไปก่อนนะครับ
หืม
อะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อืมโนบิตะ
เออ เออเออผมผมทำอะไรผิดเหรอครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่า
อะไรอะเอ้
อืม
ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม แหมแค่ยืนอยู่ใกล้ๆก็ชวนโมโหซะแล้วนะเฮ้ย
เอ้ย ฮะไอ้จ๊ะอันนี้มัน
โอ้ยหยิกซะเจ็บเลยทำงี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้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 
เขานะ ดูสิ น่ากิน
ย
นี่
อ่ะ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 เฮ้ยอะไรอะจ้องกันใหญ่เลย
นี่
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย อะอะ
เงียบ
โอ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยอย่ากัดดิ
โนบิตะ
อ้า
ที่นายกินเข้าไปเมื่อกี้นี่นะมันไม่ใช่ยาไม่เกลียดแต่เป็นยาสุดเกลียดเลยที่ทำให้ทุกคนเกลียดต่างหากเรา เอ้ย
ให้ตายสิหน้าแกมันน่าต่อยจริงๆเลย
นี่อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
แค่เห็นหน้านายฉันก็หงุดหงิดขึ้นมาแล้วเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
ทุกคนทำไมอะเป็นอะไรไปฮะ อ่ะโดราเอมอน
เฮ้ย
เอาโกรธโกรธตัวสั่นเลย
เฮ้ยก็นายน่ะดันหยิบยาสุดเกลียดไปกินเองนี่นะ
อ้าวโดราเอมอนก็ด้วยเหรอ อีกนานแค่ไหนยานี่มันถึงจะหมดฤทธิ์ละเนี่ย